ช่องทางค่ะช่องทางการติดต่อค่ะ ถ้าโอนนะคะมีส่วนลดให้พิเศษด้วยนะ
เออนี่คุณ
ห้าบาทนะคะ
จินนี่ก็จะให้เขา
ของแถมค่ะ
และฉันจะรักษาสัญญานะ วีอาร์กับจินนี่
ราคา แปดสิบ นะคะ สี่สิบ ค่ะ สามสิบ ค่ะ ห้าบาทนะคะ ห้าบาทค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ สี่สิบ ค่ะ สามสิบ ค่ะ สามสิบ ค่ะ สามตัวสิบห้านะคะ ถ้าซื้อตัวเดียวนะคะ อันนี้สิบบาท ห้า สองตัวนะคะ สามสิบบาทค่ะ อันละห้านะคะ สองตัวมีของแถมค่ะ ห้าบาทนะคะ นี่นะคะ รับเทรดทั้งหมดเลยนะ บ๊ายบายค่ะ